ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยประสูติ79เลยนะ ถ้าพูดภาษาบ้านๆคือเกิดมาแล้วเดินได้79บางคนไม่เชื่อนะ แล้วก็ไปชวนอีกหลายๆคนไม่เชื่อด้วย เพราะไม่เคยเห็น ดันไม่ไปเกิดยุคนั้นนะ แล้วก็ไม่ไปอยู่ตรงนั้นด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้เห็นเมื่อไปเห็นก็ไม่เชื่ออันนี้เราก็ไปโทษเขาไม่ได้เหมือนกันเนาะ ไม่เห็นนะ แต่ถ้าเรานึกถึง การสร้างบารมีของพระองค์ท่านตั้งแต่เริ่มสร้าง เรื่อยมาเลยเนี่ยนะจ๊ะ ทางทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมีทั้งสามระดับ ระดับธรรมดาระดับกลางและก็ระดับสูงสุด โดยเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะจ๊ะ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว แค่ประสูติมาแล้ว เดินได้79เนี่ยมันเรื่องเล็ก นี่เนาะ ไม่เหาะกับบุญนักหนา <laughs> กลัวจะตกอกตกใจกันเนอะ เป็นไปได้จ้ะ เป็นไปได้ถ้าเรานึกถึง นี่นะจ๊ะ ปฐมชาติที่ท่านตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็สร้างบารมีเรื่อยมา และการตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ตั้งในยามทุกข์ด้วย ยามที่เกิด วิกฤตของชีวิต คือเรืออับปางใช่ไหมจ๊ะ นักเรียนจำได้ไหมจ๊ะ และท่านแบกมารดา อยู่ในกลางทะเลเนี่ย เรี่ยวแรงมนุษย์มันก็มีจำกัดตอนนั้นบารมีก็ยังอ่อนอยู่ แค่ลำพังตัวเองก็จะเอาให้รอดก็หืดขึ้นคอ ทีนี้บ่าแบกมารดา เรี่ยวแรงมีจำกัดคลื่นลมก็แรง สัตว์น้ำทั้งสัตว์ดุก็มีสัตว์ร้ายก็มี นี่เนาะ คือมีโอกาสตายได้ตลอดเวลา แต่ใจท่านยังมุ่งที่จะไปให้ถึงฝั่งให้ได้ และตอนนี้ที่ตั้งความปรารถนา ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตนี่เนาะ อยู่กลางทะเลนี่มันก็มหัศจรรย์แล้วแหละ เอาว่าถ้าเราอยู่บนบกเนี่ย แล้ว <laughs> แบกมารดาเข้าวัด มาสร้างพระ67องค์เนี่ย ก็ยังไม่เห็นมีใครแบก อันนี้เนาะ ยังเลยเนี่ย เอาไม่ต้องถึงกับแบกอะจูงมือมา นี่นะ นี่มาก่อนมาวิสาขาก็ได้ นี่นะ จูงมือมาดูสิมีไหม นี่ไม่ต้องถึงกับแบกอะ แล้วก็ตั้งความปรารถนาอะไรก็เอา อย่างนี้เนาะแต่เราไปถึงกับอยู่กลางทะเลแล้วก็เอาตั้งเบาๆหน่อย อย่างเป็นบรมเศรษฐีรวยแนวหน้าอย่างนี้ อย่างนี้นะหรือจะเอาแค่เกือบรวย เอารวยนะ <laughs> อย่างนี้นะ โอ้ น่าศึกษาพุทธประวัติในครูใหญ่ชอบมากเลย ตั้งแต่ยังเด็กๆชอบ คือน่าศึกษาที่ว่า พุทธบิดาพุทธมารดาท่านนั้นไม่ได้มีลักษณะมหาบุรุษเลย พุทธมารดาก็มีแค่ เบญจ กัลยาณีใช่ไหมจ๊ะ พระราชบิดาล่ะพระเจ้าสุโธทนะน่ะมีลักษณะมหาบุรุษไหมจ๊ะ
ไม่มีครับผม
ไม่มี นี่ทั้งสองท่านน่ะไม่มี แต่เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย พอประสูติมาแล้วเนี่ย มีลักษณะมหาบุรุษ แล้วบารมีเต็มเปี่ยมแล้ว กายมหาบุรุษเดินแค่7 ก้าว มันสบายมากนะ มันจิ๊บจิ๊บ ไม่เดินข้ามจักรวาลกัน ที่เราลองคิดนะ เนี่ยศึกษาพุทธประวัติไปวันละนิดนะ จิตจะได้แจ่มใส ใครจำได้บ้างว่าหลังจากที่ เจ้าชายสิทธัตถะนี่ ประสูติแล้ว เดินได้7 ก้าว นี่เนาะ หลังจากนั้นอีกกี่วันจึง ถวายพระนามเนี่ย วันอาจารย์ว่า5 วันนักเรียนแล้วจ้ะ นักเรียนว่า7 วัน แล้วพระอาจารย์ว่ากี่วันจ๊ะ
อ๋อ5 วันครับผม
อ๋อ โอ้โหน่าชันสุดยอดเลย หลังจากนั้น5 วันก็ถวายพระนามนี่ ใครเป็นผู้ถวายพระนามจ๊ะ ดาบทนักเรียนล่ะ ท่านดาบท พระอาจารย์เลยจ๊ะ
พราหมณ์108ที่ถูกเชิญมาได้พร้อมกันเฉลิมพระนามว่าสิทธัตถะครับผม
โอ้ นักเรียนว่าตามพระอาจารย์ที่เมื่อกี้ที่ท่านบอกไง เลขที่ออกพราหมณ์ นี่เนาะ <laughs> ถวายพระนามว่า เอ๊ะสะกดยังไงนะอีกทีสิ
Does he have a name?
What shall we call him?
Does he like to cry? Look at his beautiful eyes. Does he have a name? What shall we call him? Does he like to cry? Look at his beautiful eyes. Tell me now and tell me fast, will the prince become a king? Tell me now and tell me now, what's a good name for him? I'll tell you now and tell you fast, the prince will be a Buddha. I'll tell you now and tell you now, Siddhartha is the name for him.
ถวายพระนามว่า สะกดว่า โอ้เก่งมากเลย โอ้ผู้ภาษาต่างด้าวเก่งๆนะ สะกดว่า <laughs> ถูกก็ป่ะจ๊ะ นักเรียนบอกเองว่าถูกนะ ครูไม่ใหญ่ก็ว่าถูกต้องนี่ แปลว่า แปลจะ สิทธัตถะแปลว่า เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว อะไรนะจ๊ะ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน พระอาจารย์เฉลยดิจ๊ะ
สิทธัตถะแปลว่าผู้มีความปรารถนาสำเร็จทุกอย่างครับ
สิทธัตถะแปลว่า เก่งมากนักเรียน สุดยอดเลยนะ สมความปรารถนาทุกอย่างเลยนะจ๊ะ นี่พระนามสิทธัตถะนะ จำนะนักเรียนเนาะ ถ้าจำเดี๋ยวจะได้นี่มีเรื่องเล่าให้ฟังเยอะแยะเลย เดี๋ยวถามไปข้อหนึ่ง และตั้งแต่ประสูติมากี่วันน่ะ ท่านดาบสถึงท่านถึงได้ มาเยี่ยมเนี่ย หัวหน้าชั้นให้3 วันนักเรียน นักเรียนว่า5 วันหัวหน้าชั้นว่า3 วันเดียว วันเดียวก็มีเนาะ ตกลง135หรือ351หรือเรื่องอะไรเนี่ย พระอาจารย์จำได้ไหมจ๊ะ
3 วันครับผม
3 วันโอ้3 วัน1 2 3สุดยอดเลยนี่นะ ท่านกบินดาบทมาใช่ไหมจ๊ะ แล้วมีปรากฏการณ์อะไรที่อัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นเป็นอจินไตยเนี่ย นักเรียนว่าไงจ๊ะ พระกุมาร ลอย ลอยไปเลยหรือว่ายังไง ลอยค้าง ลอยค้างฟ้า ลอยเหนือศีรษะ ของท่าน กบินดาบทโอ้โห เราคงจะต้องค้างไว้ตรงนี้ก่อน ฟังพุทธประวัติวลนิด จิตแจ่มใสนี่เนาะ